วันนี้ต้องบอกเลยครับว่าประทับใจครูเฟิร์สสิ่งที่เป็นคำถามติดในใจในการทำคลิปสร้างตัวตนเนี่ยคอร์สนี้ต้องบอกว่าจบทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำภาพการทำคลิปการคิดคอนเทนต์การหากลุ่มลูกค้ารวมถึงการไลฟ์สดนะครับต้องบอกเลยว่าคอร์สนี้ดีมากๆเลยรวมถึงว่าหัวใจสำคัญเลยก็เรื่องของการใช้ ChatGPT มาช่วยในการคิดคอนเทนต์ให้เราให้มันเป็นเรื่องของความง่ายแล้วก็ได้ใจลูกค้าด้วย
ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนพร้อมใช้เลยว่าที่เราจะเล่าเรื่องยังไงทำยังไงให้คนสนใจ
ได้รู้เชิงลึกในการทำหัวข้อรวมถึงแต่งภาพยังไงทำคลิปยังไงแล้วพูดยังไงรวมถึงน้ำเสียงยังไงได้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการในการทำคลิปแล้วสามารถที่จะเห็นภาพว่าเราจะต้องใช้ลักษณะแบบไหนในการที่จะเอาไปประมวลผลที่จะได้คอนเทนต์มาเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ครูเฟิสเองก็ไม่มองข้ามในเรื่องของแสง ในการอัดคลิปลึกไปถึงขนาดกล้องจะต้องไม่มัวส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของตรงนี้ก็เป็นหัวข้อที่ดีมากแล้วก็ได้รายละเอียดหลายๆเรื่องนะคะก็เชื่อมั่นว่าสามารถนำเอาไปพัฒนาแล้วก็ทำตัวตนของเราในโซเชียลมีเดียได้แน่นอน
ได้เทคนิคในการทำคอนเทนต์สำหรับลูกค้าพรีเมียมนะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ความรู้ใหม่ๆ การทำคอนเทนต์นะคะครูเฟิสแบบเป็นกันเองมาก แล้วก็แบบบอกหมดไม่กักเลยค่ะ คิดว่าวันนี้คุ้มมากๆกับการมาเรียนกับครูเฟิส